แอป Line นะครับทุกคนตอนนี้สามารถล็อกอิน ID เดียวกันได้ 2 เครื่องแล้วนะครับ แต่เครื่องที่ 2 เนี่ยต้องเป็น Android เท่านั้นนะครับทุกคนขั้นแรกนะครับให้เข้ามาดูที่ตัว Play Store นะครับ เข้าที่ About this app นะครับว่ามันควรจะต้องเป็น 15.3.1 แล้วเนาะแต่พี่คิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะปล่อยให้อัปเดตกันมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Line นะครับ เครื่องนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง sub เนาะแล้วก็กดสแกน QR code นะฮะเราก็เอา ID หลักของเราเนาะเครื่องหลักเนี่ยไปสแกน แล้วก็กดล็อกอินนะครับเขาก็จะถาม verify code แล้วก็กดโค้ดไปนะฮะ ในส่วนตรงการโหลดนะครับ ทุกคนจะค่อนข้างใช้เวลาระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ แต่ว่ามันแชทเนี่ยยังไม่มา มันจะมาดาวน์โหลดทีหลังนะครับ ทุกคน อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ
อันนี้นะครับเราก็จะได้ Line ID เดียวกันแล้วนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะพกเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับไปใช้งานเนี่ยเดิมเนี่ยก็จะต้องใช้หลาย Line เนาะอันนี้ก็สามารถใช้ Line เดียวกันได้เลยนะครับแล้วก็ใน Line ID ตัว sub เนี่ยสามารถที่จะกด log out ได้ด้วยนะครับ ทุกคนก็ต้องบอกว่าสะดวกสุดๆเอาไป1นิ้วโป้ง